สวัสดีตอนแลงๆ พี่น้อง สวัสดีจ้า สวัสดี FC ทุกคนเด้อจ้า พาพี่น้องมาเลาะยามมะแลง ว่าสิลงมาอัน ว่าน้าแป้งว่าสิพาอันพี่น้อง น้าแป้งว่าสิพาพี่น้องมาอันเปิดมักสีดา มักสีดาหัว มักม่วงให้คุณยาย น้องสายเปิดก่อนล่ะ
ไปไหน
อ๋อ หน่อไม้บินหมดละพี่น้อง โอ้โห พิลึกว่าหน่อไม้เนาะ โอ้ย กินบ่ทัน ขายบ่ทันพี่น้อง FC ผู้ใดอยากเอาหน่อไม้มาเอาไปเด้อ ยายบอกว่ามาเอาไปโลด เบิ่งผู้ บินหมดละพี่น้อง หน่อไม้ป่ามันออก หน่อไม้อันบ้านมันก็เลยอันบ่ได้ขาย เบิ่งผู้ เบิ่งผู้ ปอ ว่าสิลงมาเฮ็ดเวียกหันน้องสายเฮ็ดก่อนล่ะ ลงมาบีบหมากม่วงให้ยาย น้ำเมืองย่า ถ้ามันสุกแล้วมันหล่นพี่น้องเอ้ย ต้องมาบีบเอาอันหมากม่วงก้นสอด หมากม่วงก้นส่อง เปิดเอา แกะถุงเบิ่งเอา ตัวใดมันอันเพิ่ม ตัวใดมันสุกแล้วกะเก็บให้ยาย ปอ เบิ่งพี่น้องเบิ่งเนี่ย หน่อไม้บินหมดแล้ว ยุงหลายได้ เบิ่งหนองได้ค่ะ อันนี้ก็หน่อไม้อันนี้ได้พี่น้อง หน่อไม้คันล่ม หน่อไม้อันนี้ เออ พี่น้องยุงกัดนลินแล้ว พาน้องออกมา ยุงหลายพี่น้องเอ้ย ค่ำมาละ เบิ่งนี่
ไม่ดูทะเลน้ำ
ไหนทะเลลูก
นี่ไงทะเล
ใหญ่
นี่ไงทะเล
ไหน โอ้ น้ำอูนพี่สังคือหลายแท้ มื้อนั้นยังย่างข้ามไปอัน มื้อนั้นยังย่างข้ามไปเก็บเห็ดอยู่
ไป
ตายแล้วมาสิ
<laughs> อ๋อ ฝนตกเขาปล่อยน้ำมายันใหญ่เลยพี่น้อง เบิ่งมึงดู
นารินตกน้ำนะ
ไม่มีเรือ
มีเรือนำ
มีเรือ
มีเรือ พลอยลงไปจับน้องเร็ว อ๋อ น้ำไหลแห้งแท้
ลงไปจับน้องเลย
อาทิตย์ก่อนนั้นยังอันย่างข้ามไปเก็บเห็ดกับคุณยายอยู่พี่น้อง นารินอย่าลงไปใกล้นะลูก กลิ้งคลุกคลุกคลุกปุกลงน้ำเลยนะ <laughs> ดูสิ อ๋อ เบิ่งผักตบมันลงมาแต่เถิงๆ พู้น ป้า น้ำมาเร็วขนาดเลย อาทิตย์สองอาทิตย์หายังย่างข้ามขี้ดินทรายอยู่เลย
ไม่มากินดิ
ป้า ตาย่านพี่น้อง ฝนตกแล้วเขาปล่อยน้ำมายังไง เขื่อนน้ำอูน น้ำอูนได้นี่ เขื่อนน้ำอูน พิลึกพิลึกพิลึก น้ำจนสิฮอดตะฝั่งละพี่ ข้ามไปก็บ่ได้แล้ว เฮ็ดออกก็ได้ ย่านน้ำ หนูจะลงไปทำไม แม่กลัวปลิง ปลิงเยอะนะเนี่ย ฝนตกเนี่ย
ปลิง
เรือก็ขี่ไม่ได้นุ่น เดี๋ยวก็ลงไปเอาเรือบ่ได้ละเบอร์หา ผู้ พลอย ลักเรืออยู่แต่ผู้ พันเดลักเรือฮะ ตั้งเถลืออยู่หันเดลักเรือ
ได้อยู่
เอา มีหยังลันแอะโลด
เอ้า เมื่อกี้นี่อันน่ะ มัน
อันนี้มันเป็นแพได้อันนี้ฮะ น้ำขึ้นมันก็ขึ้นตามน้ำ เครื่องสูบน้ำ เครื่องสูบน้ำคลอง
เบิ่งมันไหล
ของเทศบาล มันไหลแล้วมันก็เคลื่อนตัวเนาะ มันก็เคลื่อนไปเคลื่อนมาหั่นเด้ มันหมุนไปหมุนมาค่ะ มันเป็นแพ น้ำขึ้นมันก็ขึ้นไปนำน้ำ เบิ่งผักตบมันไหลมาจากเทิงๆ พู้น เป็นตาย้านก็เป็นตาย้าน
อยากไป
ย้านอันนี้ อันดำ
<laughs> ย้านอันสังดำๆ งูใหญ่บ่ มันสิสูบน้ำคนเข้าไปได้นี่ <laughs> อ๋อ น้ำอูนพี่ช้างคือหลายแท้ ลงมาสุเธอบ่เคยมาเบิ่งได้พี่น้อง บ่เคยลงมาเบิ่ง มีแต่มาแล้วก็ไปเก็บของซอยยาย น้องพลอยว่าน้ำอูนหลาย น้ำอูนหลาย น้องพลอยส่องเห็นนางอันขี่รถซาเล้งมาส่องเห็นฮอดน้ำอูน ป้า หน่อไม้ป่า ผู้พลอยตั้งสงกสงเงกอยู่ผู้ อ๋อ พี่น้อง พุ่นหน่อไม้ป่าพุ่น สิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งหน่อไม้ป่า พาพี่น้องเข้ามาเบิ่งอันหน่อไม้พี่น้องตั้งสงกสงเงกอยู่ โอ้ย คิดฮอดคนเขามักหาหน่อไม้เด้ เบิ่งผู้พี่น้อง หน่อไม้ตั้งสงกสงเงกอยู่ผู้ หน่อไม้ป่าได้อันนี้ค่ะ มันอยู่ข้างฝั่งอูน ผู้ข้างในผู้ก็มี ส่องเข้ามาพัดหน่อไม้ตั้งสงกสงเงกอยู่พี่น้องเอ้ย นี่ นี่ นี่พี่น้องนี่ นี่ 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 อ๋อ นี่นะ นี่ คักแท้ ป้า บ่มีคนมาหา น้าเป้งก็พามาเบิ่งซื่อๆ ได้ น้าเป้งบ่ได้หาได้พี่น้องนี่ อ๋อ นี่นะ นี่ นี่ อ๋อ นี่ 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 คักแท้ หน่อไม้ใหญ่ก็พอหน่อไม้ใหญ่ หน่อไม้กิมซุง หน่อไม้ป่าก็พอหน่อไม้ป่าพี่น้อง พิลึกพิลือ เบิ่งก็ได้แต่เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งทางอื่นเขาลงไปหาไก่หายากแท้ๆ น้าเป้งผัดพามาเลาะเบิ่งซื่อๆ ผู้ป้อ ข้างโกข้างในผู้แห่งเต็ก ข้างอันมองหิมอุ่นเลยได้พี่น้องหน่อไม้ฮะ ลงมาอันเบิ่งน้ำพัด แนมเข้ามาเกาะหน่อไม้พัด เฮ็ดสุบลบเสบเล็บอยู่ โอ้ย สะออนหน่อไม้เนาะพี่น้องเนาะ มาเอาเด้อ น้าแป้งสิพามาหา น้าแป้งสิพามาเลาะ เลาะเอาแค่อันแถวอันสวนยายนี่ก็พอละพี่น้อง ผู้ใดเขามักหามักเฮ็ดหั้นนะ น้าแป้งสิพาย่างหักเอา เอาหน่อไม้ป่านำ แล้วก็มาหักเอาหน่อไม้ยายนำ ปะ ปะ น้องปะ ขึ้นไปพู้น ไปเบิ่งกอพู้นดู หมู่แม่นตั้งสงบสงเงกอยู่บ่ เบิ่งกอนี่ก่อนพี่น้อง เบิ่งกอที่น้าแป้งอันเคยมาเอาดุๆ เนี่ย มันสิออกอีกอยู่บ่ ตะเก้าสิบ่พลาดได้ตะเก้า อ๋อ เดี๋ยว อ๋อ ขึ้นอหลีพี่น้อง หาก็มาเอามื้อน่ะ ขึ้นอีกล่ะ นี่ไง เห็นอยู่บ่นี่ โผล่อีกล่ะ หาก็พาพี่น้องมาเอามื้อน่ะได้นี่ นี่ไง คักแท้ พาพี่น้องมาสะออนซื่อๆ พี่น้องบ่ได้มาหาดอก มาถ่ายรูป พาพี่น้องมาเลาะ หาก็หาได้พี่น้อง มันดันบ่มีคนเข้าดอก เพราะว่ามันอยู่ใต้อันสวนน้าแป้ง คนเข้ามาเขาก็บ่ค่อยเข้า ถ้าอยากแกง ถ้าอยากอะไรฮะ บ่ยาก เบิ่งผู้น้ำอูน อ๋อ พิลึกพิลือ เมื่อกี้นั่นน้าแป้งอยู่ทางพุ้นได้เมื่อกี้นี่ ผู้อยู่ป่าทางผู้ สอดทางพี้ละ พี่น้องมาเลาะเบิ่งหน่อไม้ ให้พี่น้องสะออน มื้อนั้นน้าแป้งเอาไป น้าแป้งก็เผาไว้ได้ ยังบ่ได้เฮ็ดหยังอยู่ ยังบ่ได้ซุบอยู่ เผาไว้ล่ะ สิพาเลาะป่าหน่อไม้ อ๋อ ผู้ข้างในผู้หลายแท้พี่น้อง หลายก็เฮ็ดแนวใดเนาะ จักสิเอาไปเฮ็ดพี่สัง ผู้บิน อ๋อ ผู้สองหน่อ ผู้ทางในผู้ ให้พี่น้องสะออนเฉยๆ บ่แม่นเฮ็ดกินได้บ่อันนี้ อึ๊บ หน่อไม้เนาะ พาพี่น้องย่างแล้ว มาเบิ่งหมากน้อยหน่านี่สุกแล้วนี่ พลอย น้อยหน่าสุกแล้ว <laughs> บีบนมเลยพลอย มาเอาแม่ น้อยหน่าสุกแล้วเด้อ ฮะ เอา นี่ สุกอหลีพี่น้องนี่ เห็นอยู่ว่าเป็นจุกแบบนี้เลย อ่ะ บีบเบิ่ง บีบเบิ่ง ผู้อันเดิม อันแดงๆ ผู้ บ่บีบก็ได้ดอกอันนี้ฮะเนาะ มันแน่มันก็ฮู้แล้วว่าสุกแบบใด
ยังบ่สุกเลย ตามันสีห่างๆ บ่
เออ มันก็สุกอยู่บ่ อ๋อ น้อยหน่าหลายแท้ น้อยหน่าสุกแท้ น้อยหน่าสุกแล้วเด้อพี่น้อง อันนี้ก็แก่แล้วนะนี่ ตามันเบะๆ นี่ อยากกินน้อยหน่า พี่พลอยเอาน้อยหน่าแบ่งกันกินเร็ว เดี๋ยวแม่จะหาดูอีกเนี่ย น้อยหน่าสุกแล้วนะคะ FC FC ทุกคน อันนี้ก็สิสุกละ มันอันน่ะแก่ละ มันแก่แล้วเนาะพี่น้อง น้อยหน่าสุกละเด้อค่ะเด้อ
ไปก่อนเลย เดี๋ยวไปตาม
บีบเบิ่งดูนี่
เออ
อันนี้สุเป็นตาสุก อันนี้ค่ะ สุกบ่
สุก
ฮ่า น่ะ เก็บ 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 ได้สองหน่วยแล้วพี่น้อง นี่ไง สุก ได้สองหน่วยละ ได้สองหน่วยละ น้อยหน่ามันหนีสุก มันลักสุก น้อยหน่ามันลักสุกละพี่น้อง น้าแป้งขี่รถผ่านไปผ่านมาอยู่ได้นี่ หนทางทางเมือนี่ สุกอยู่บ่อันนี้ หาบ่ได้จอดลงเบิ่ง ทางเมือพอดีเลย อันนี้ก็คอกควาย ไปเบิ่งต้นใหม่ ได้สองหน่วยแล้วพี่น้อง น้องพลอยได้น้อยหน่าสองต้น สองหน่วย สองลูก โอ้ย แดดส่อง พี่พลอยเรียนอยู่ ม.2 แล้ว ชุดอยู่วะกะบ่เปลี่ยน ใส่เบอะใส่เวิร์นอยู่ เอาหน่วยน้อยก็บางทีมันแก่ได้ อ๋อ ผู้เทิงๆ ผู้เป็นตาสุกแท้ ห่านสุก เห็นอยู่บ่ห่าน
แตกแล้วมั้ง
ห่าน อ๋อ สุกละ เห็นอยู่บ่ ได้สาม ห่าน นี่พี่พลอยมาเบิ่งนี่ทางเทิงนู่นสองหน่วยผู้ เอาอันนั้นลงมากองลงมาดูผู้
เอาไปเอาเลยมา
เดี๋ยวนะแป้งสิเบิ่งให้เด้อ สวัสดีค่ะ โอ้ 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 เกือบหงายท้อง สุกอยู่บ่นี่ อ๋อ ตาสุกแท้พลอย อ๋อ ตึงล่ะ ไปให้ยายบ่มเนาะ เอาอยู่บ่หรือให้มันสุกคาต้น
ไม่รู้
เอาไปให้ยายบ่มดีกว่า บ่มใส่อันนะยาย เอาหน่วยหนึ่ง นี่เห็นบ่นี่ คือมันสุกนี่ ถือเอาได้สามหน่วย น้อยหน่าได้สามหน่วยพี่น้อง ไปเบิ่งต้นหาดู ต้นทางผู้เบิ่งแหละ มีบ่ บ่มีลูกบ่ทางผู้ ทางนี่เด้ อาม่าสิบีบ
สิหักแล้วบ่นี่
เอาสิหักมันเฮ็ดหยัง ยังบ่สุกอันนี้
เอานั่นเด้
นั่งอยู่เด้ นั่งชมวิว นั่งถ่ายแบบอยู่ นั่งเป็นนางแบบอยู่พี่น้อง เบิ่งน้องนลินดูพู้น นั่งสบายอยู่อันสะพานพู้น
น้าแป้งใส่อันถุงลูก
เบิ่งน้องนารินเด้อพวก บรรยากาศตอนแลงแลงไม่ยังเดี๋ยวนี้ห่วย
จะกิน
โอ้ย น้อยหน่าสุกพี่น้อง มะเขียบสุกแล้ว เบิ่งมาเก็บบรรยากาศยามมื้อแลง 5 โมงสิ 6 โมงแล้วละมั้งนี่ ยังไม่นึ่งข้าวเลย พี่พลอยเลิกเรียนก็ลงมาเลย ว่าสิลงมาอัน
ไม่นั่ง
สวัสดีค่ะ น้องน้อย เด็กน้อย พาพี่น้องย่างเลาะกันเนาะ <laughs> มีอะไรหลายอย่าง เบิ่งเด้อ เบิ่งไอ้พลอยกินน้อยหน่าแล้วพี่น้อง แบ่งน้องกินแน่ ซิมดู น้อยหน่าสุกแล้ว กินให้เอฟซีเบิ่งหน่อยไหม มันสุกอีหลีอยู่บ่ <laughs> น้องลินมอมแมมแท้พี่น้องเบิ่งผู้ยุงกัดหน้าผาก หวานไหมลูก
หวาน
หวาน สิได้เอามาเบิ่งดู เอามาเบิ่ง สุกอีหลีฮะ พี่พลอยกินแล้วสุกจริงๆ ด้วย เอาแบ่งกันกินลูก แบ่งกันกินไป พาป้าลุงกลับบ้านนั่นนี่ เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศยามมะแลง ขี้ตะเงนจะตกดินแล้วจ้า
ดูดู
อยากเอา
นู่น อย่าเสียงดังกันสิคะ เดี๋ยวป้าลุงหนวกหูนะคะ เบิ่งพี่น้อง เบิ่งทงนา เดี๋ยวก็ได้ดำนาแล้ว คุณตาหว่านกาละพูน
เอาได้ดำ ดำเอาบ่
เออ หันเดตาหว่านกาให้นะ แล้วก็มาดำสองไฮ่ใหญ่นี้
เดี๋ยวป้าลุงหนวกหูเหรอ
เออ เดี๋ยวป้าลุงหนวกหู
เสียงกันเหรอ
ฮะ
เสียงดังกัน
เออ อย่าเสียงดังกัน เดี๋ยวป้าลุงหนวกหู ไปไปเดิน พาป้าลุงเดิน ให้ป้าลุงเดินเที่ยวด้วย ให้ป้าลุงเดินชมสวนด้วย แล้วก็พาป้าลุงกลับบ้าน ไปนึ่งข้าว กินข้าวกัน
แม่
ล้มละป้าลุงเอ้ย เบิ่งหู อันนะคองขาล้มละ ไม้คองขาล้มมางางเลย <laughs> ไม้คองขาล้มมางางเลย เดี๋ยวจะให้กินกล้วย กล้วยมันยังบ่สุกเนาะพี่น้องเนาะ กล้วยแลมื้อนั้นนะแป้งอันมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง กล้วยแลแล
เอ๊ะ เผ็ดหน่อย
เออ ไปไป พาป้าลุงเดิน บรรยากาศยามมะแลงค่ะ เป็นตาย่างเล่นอยู่พี่น้องเอ้ย มันหม เดินไปเดินไป เอารถซาเล้งกลับบ้านกัน มื้อนี้กันนะแป้งอันแกะมักสีดายายได้เป็นคุเป็นคุ ยังแกะบ่หมดอยู่
นั่งท่า
ยังแกะเอาบ่หมดอยู่พี่น้อง เอาไปหลายบ่ได้ คุณยายเอาไปหลายบ่ได้ มอไซค์ เอาไปมื้อละน้อย เดินไปอ่ะถือเอาดูนี่ เดินไปเดินไปเอามาหุงมาตำอยู่บ่ กินข้าวก็ยังมาแหลงนี่เฮา เอาหนูจะไปให้หมูเหรอ อ๋อ ลูกสาวเอาการมาหุงให้หมูแล้วเพราะน้องเอาไปให้หมูว่าเห็ดบาปน้อง ถือเอาสิสองอันหนูนี่หนูเอาลงมาทำไมนี่ เออไป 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 เอาอาหารไปให้หมูแล้วพี่น้องหักเอาอันใบมักอันหุง
โอ๊ยอะไร
ไปไปเดิน ห่อพร้อมกันมันสิยังบ่สุกบ่ บ่แม่นมันสุกแล้วบ่ห่อก็ตะดนแล้วได้อันหน่วยนี่ฮะอ๋อมันจนงามล่ะ มันจนขาวปองซองลองแล้ว ขาวนวลอย่างสวยเลย บ่แม่นมักสีดาใจแดงบ่นี่พ้อยมากินให้พี่น้องเบิ่งมึงดูนี่ มากินให้ป้าลุงเบิ่งมึงดูนี่บ่แม่นมักสีดาใจแดงบ่ ย่านมักสีดาใจแดงอยู่หน่วยแบบนี้ เดี๋ยวไปกินเนาะพี่น้อง เดี๋ยวจะไปปาดให้ดู
ไล่ควายไป มากินต้นกล้วยยาย
มาเจอฝูงควายอยู่ทางนี้แล้ว เบียร์เบียร์เลี้ยงควายแล้ว ไปดิเอาอาหารไปให้หมูดิ เลี้ยงควายยังมาแรงยังบอกเอาควายเข้าคอกอยู่พี่น้อง ควายกำลังอิ่ม โอ้ยเสียงหมูคุณตาหิวแล้วไม่ได้ตักขี้หมูให้คุณตาเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้มาตักขี้หมูให้คุณตากัน
ไม่เหรอมืออื่นมัน
เอากับมืออื่นน้องฉีดยาเบิ่งผู้เบิ่งผู้เบิ่งพี่น้องเอาอันนั้นให้หมูละผู้เบิ่งผู้ตัวผู้ก็อยากกินละผู้ <laughs> เอาอาหารให้หมูละโอ้หมูเงียบเลยได้อันใบอัน
ทำไมทำไม่มี
ตัวนั้นมันไม่มีมันมาอยู่รวมกันกับตัวนี้ไงลูก นี่ไงตัวนี้มันมีสองตัวนี่ อ๋อบ่ได้ตักขี้หมูเลยขี้หมูหลายละไม่ได้ตักขี้หมูเลย ขี้หมูหลายแล้วเนี่ย ไม่ปีนลูกไม่ปีนไม่ปีน ขี้หมูเยอะแล้ว เลยหมักซีดาอะไร เอาก็ปาดเครื่องกลางเลยแหละเนาะ
เครื่องนี้
เออ
โอ้
สีแดง ฮ่านอหลี หมักซีดาใจแดง
ลินกินไหม ให้น้องอะ
อลินมากินหมักซีดาใจแดงนี่
ส้มส้ม
ใหญ่
ขโมยกินนมตาอีกแล้ว หมักซีดาใจแดงพี่น้อง
หวานหวาน
หวาน หมักซีดาใจแดง ขโมยกินนมตา
เหมือนหมากอันนั้นเลย แตงโม
น้าแป้งก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ค่ำละ เจอกันคลิปหน้านะคะ น้าแป้งสิกลับบ้านละ ไม่ได้อะไรเลย ลงมาเดินเลาะ ไม่ได้หยัง ลงมาหยังเลาะพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ดอกไม้ใหญ่งามๆ คลิปนี้สวัสดีค่ะ